สวัสดีครับ สอนการใช้งานตัวเครื่องบันทึกDahuaนะครับ XVR 5108HS i2 นะครับ AI Series นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ โดยการที่เราเปิดเครื่องมาครั้งแรกต้องตั้งค่าพื้นฐานก่อนนะครับ ตั้งค่าภูมิภาคเป็นประเทศไทยนะครับ ภาษาไทยแล้วก็พอนะครับผม กดถัดไปได้เลยนะฮะ กด ตกลงยืนยันนะครับ เงื่อนไขนะครับ แล้วกดถัดไป ต่อไปก็เลือกเป็นเวลานะครับ เลือกเวลาให้ตรงนะครับ กรุงเทพนะครับผมฮานอย นะครับ แล้วก็เวลาวันที่นะฮะ ต่อไปก็ให้ทำการใส่รหัสผ่านครั้งแรกนะครับ เราสามารถกดมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งต้องมีทั้งตัวเลขและ ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ทำการตั้งค่ารูปแบบนะครับ รูปแบบเหมือน ลักษณะนะครับ หรือจะกดข้ามไปก็ได้นะครับ อันนี้ใส่ครั้งหนึ่งนะครับ คำถามจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ กรณีที่ว่าลืมรหัสผ่านจะสามารถใช้เป็นคำถามได้นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ นี่ก็ไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับ ตั้งเป็นพื้นฐานเอาไว้ กดถัดไปนะครับผม วันเดือนปีนะครับ ตั้งค่าใหม่รอบหนึ่ง ก็ สามารถตั้งเป็นวัน เดือนปี ปีเดือนวัน หรือเดือนวันปีก็ได้นะครับ ตรงช่องรูปแบบวันที่ นะครับ เสร็จแล้วก็ถัดไปนะฮะ กรณีครั้งแรกตรง P2P นะครับ ถ้ากรณีใช้เป็น P2P ในการเปิดด้วยมือถือนะครับ ให้เราทำการกดเปิดใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนนี้คือเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือจะสามารถดูกล้องได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเราสามารถถ้ามีกล้องอยู่สามารถกดดับเบิลคลิกตรงในส่วนกล้องที่เปิดเอาไว้นะครับ เพื่อดูขยายได้เลยนะครับ